ประสบความสำเร็จของเนี๊ยบอะคือลูกค้า happy ลูกค้ารักแบรนด์เรา คนจดจำ Product เราได้ไปพร้อมๆกับตัวเราเอง เนี๊ยบนะคะ ตินรัตน์เดชะทวีวัฒน์ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าของ Waterside นะคะโมโมโนโอมาคาเสะนะคะ แล้วก็เลเล่จุยส์บาร์ค่ะ งานแรกที่ทำเลยคือตอนป .4 ช่วยพ่อแม่เสิร์ฟอาหารที่ร้านอาหาร ตอนนั้นเป็นร้านอาหารเล็กๆช่วงมหาลัย เป็นพิธีกร RS อยู่ประมาณ 2 ปี หลังจากนั้นก็เริ่มขายกางเกงยีนออนไลน์ ชื่อ Swan XNT เริ่มมีธุรกิจของตัวเองก็คือ Lele Juice Bar ทุกอย่างอะเริ่มจากความชอบของตัวเอง เราเป็นคนที่แบบค่อนข้าง detail แบบเนี๊ยบอะต้อง perfect แล้วก็ต้องดีที่สุดของทุกๆอย่าง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตที่มันควรจะเป็น first priority ของเราอะเรากลับมองข้ามไปก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอและอันเนี้ยคือสิ่งที่เนี่ยแบบลืมคิดไปเลย
ผมจะพา pillow fitting ร่วมกับตัวของที่นอนไปด้วยว่าสรีระร่างกายเราเหมาะสมกับที่นอนแบบไหนหรือหมอนแบบไหนครับ อันนี้จะเป็นหมอนเบอร์0ครับผม
อ๋ออาจจะรู้สึกว่ามันเตี้ยไปนิดนึง
มันเตี้ยกันไป ตัวนี้จะเป็นกาเซีย 1.0
ดีกว่าเมื่อกี้เพราะว่าพอเมื่อกี้ที่เนียมนอนแล้วมันเตี้ยไหล่เรามันต้องรับน้ำหนักมันทำให้แบบปวดไหล่แต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันมารับน้ำหนักทุกอย่างให้เราแล้ว
ตัวที่นอน S5 เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ Bedgear นำเข้ามา
ทั้งหมอนแล้วก็เตียงอ่ะมันเข้ากันดีแล้วก็ลงตัวมาก ชอบที่นอนรุ่น S5 เพราะว่ารู้สึกว่ามันนุ่มกำลังดี คือมันมีความแน่นของตัวที่นอนแล้วก็เย็นด้วย คือผ้าข้างบนนี้ค่อนข้างเย็นสบายเลย แล้วก็ไม่นุ่มจนทำให้รู้สึกปวดหลัง ก็เลยรู้สึกว่า S5 เนี่ยตอบโจทย์เนี่ยมากๆเลย จนวันนี้เลยรู้ว่าที่นอนอ่ะกับหมอนอ่ะคือสิ่งที่มันควรจะเติมเต็มชีวิตเรา แล้วจะทำให้เรา fulfill ในทุกๆกิจกรรมในชีวิตได้แบบ 100% จริงๆ ก็คือต้อง detail กับทั้งการทำงาน การพักผ่อน การนอนหลับในยามค่ำคืนหมอน แล้วก็เตียงให้มากๆ จะทำให้เราแบบมีแรงแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่จริงๆค่ะ